สวัสดีครับ วันนี้นะฮะเรา ซื้อมือถือไปให้แฟนนะครับ อันนี้บอกแฟนไปแล้วคงไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรนะครับ แต่เรามีเรื่องที่ สุดยอดกว่าการเซอร์ไพรส์ว่าซื้อมือถือให้ครับ คือตั้งรูปสาวนะฮะที่ไม่ใช่แฟนของผม เป็นสาวเป็นรูปของรุ่นน้อง ผมจะตั้งเป็นรูปหน้าจอหลักและรูป พักหน้าจอนะครับ เดี๋ยวเราตั้งกันเลยเขาถ้าเขา ได้เครื่องไปเขาคงดีใจแหละ แต่ถ้าเขาเปิดมาแล้วเจอรูปอย่างเงี้ยครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโอ้ครับ เป็น น้องนะฮะ คนนี้ แล้วพอเขาเห็นรูปแล้วเขาจะรู้สึกยังไง ว่าจะมีซ่อมจอไหม
หรือว่าจะ
เป็นรูปนี้
เดี๋ยวดูหน้าจอล็อก
เดี๋ยวดูดูรูปพระเจ้าล็อก
อืม
นี่ นี่
คือให้อย่างเดียวไม่พอต้องมีการแกล้ง
โอเค ใช่ครับผม เดี๋ยวก็หยิบเพราะถ้าเขาเห็นนะเขาคงจะดีใจแล้วแหละพอเปิดมานี่ มี
ไม่รู้ว่าจะโดนออกจากบ้านหรือเปล่า
<laughs> มีนอนนอกบ้านบอกเลย โอเคครับผม เดี๋ยวรอดูตอนที่ เอามือถือไปให้แฟนเลยครับ นี่ นี่นะฮะ ตอนนี้ เราถึงบ้านแล้ว Happy birthday Happy birthday เอาเร็ว นี่ทำไมก่อน ไม่ใช่ ผ่อนผ่อน เปิดดูดิสวยไหม เฮ้ย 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 สวยสวย
รูปใครอ่ะ
ไม่รู้ <laughs>
ไม่ดี
ไม่รู้ สวยไหมล่ะรูป ในรูปสวยไหม
ไม่
เอา
ใคร
ไม่สวยบ่
ใคร
ก็มันมากับมือถืออ่ะ สวยไหม โทรศัพท์สวยด้วย รูปสวยด้วย
ไม่
ชอบไหม
ไม่
ไม่ชอบโทรศัพท์ไหม
ชอบ
รูปชอบไหม รูปใส่รูปมาสวยรูป
แล้วมันคือรูปใคร
เอาก็มันมากับโทรศัพท์เป็นรูป หน้าจอมากับเครื่อง
มันคือรูปใคร
ฮะ <laughs>
มันคือรูปใคร
รูปน้องที่ขายเสี่ยวมี่ เออ
ทำไมต้องเอาใส่
ฮะ
ทำไมต้องเอาใส่
ก็ให้รู้ไงว่าเขาขายให้เรา <laughs>
อืม
โอเคครับ ก็ไม่มีอะไร